สวัสดีครับ ทีมแม่เรวา อุทยานแห่งชาติแม่วง จากโรงเรียนบ้านคลองไทรสาขาบ้านใหม่แม่เรวา โรงเรียนผมติดอุทยาน ดังนั้นภัยต่างๆจากธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นไฟป่า ภัยแล้ง ผมรู้ดีว่ามันทรมานต่อชีวิตความเป็นอยู่มากแค่ไหน ผมจึงเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งว่า เราควรใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระทงเท่านั้นครับ เพราะสืบสานลอยกระทงมิใช่สืบสานรอยขยะ ภายใต้กระทงมันสวยหรู มันมาคู่กับขยะอันแสนนาน นานย่อยสลาย นานกว่าจะทำลาย ถ้าคุณคือคนที่ใช้วัสดุอื่นมาทำกระทงมิใช่วัสดุจากธรรมชาติ คุณคือโจรที่ปล้นธรรมชาติของโลกใบนี้ครับ จาก สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสิ่งแวดล้อมหรือสสล ได้ทำสถิติกระทงที่เก็บได้ในเฉพาะเขตกรุงเทพมหานคร พบกระทงที่ทำจากโฟมมีมากถึง ห้าแสน กระทงที่ลอยเกลื่อนอยู่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบวัสดุกระทงที่ทำจากโฟมมีมากขึ้นถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เพียงแค่จังหวัดเดียวนะครับ ถ้าทั่วประเทศไทยจะมากขนาดไหน หากเราไม่สามารถขจัดได้ ก็จะไปอุดตันทางน้ำ ส่งผลให้ลำน้ำเน่าเสีย แล้วน้ำดีหรือเปล่าครับ ที่เรามาใช้กิน ใช้ดื่ม หยุดสืบสานประเพณีอันน่าพิสมัย ด้วยขยะจากคนไทยที่ทำลายมรดกวัฒนธรรมโลก
เมื่อเรากั้นหายใจหายใจไม่ออกคล้ายคนกำลังจะสิ้นชีวิต ทุกท่านคงเข้าใจความรู้สึกนั้นดี เช่นเดียวกับสัตว์น้ำก็คงรู้สึกเหมือนทุกท่าน ทุกๆวันลอยกระทง พบปลาอยู่ลอยอยู่ริมแม่น้ำน้ำไม่ท่วม ทุกท่านคิดว่าสาเหตุนี้เกิดจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ น้ำมือมนุษย์ เพราะวันลอยกระทงขอพรสร้างสุข แต่ทิ้งทุกข์ให้สิ่งแวดล้อม กระทงบายสีสองชั้นสามชั้น สร้างขึ้นเพื่อเสริมสิริมงคล ลูกแม็กเย็บตะปูกัด เพื่อความคงทนของกระทง แต่มิคงทนต่อสัตว์น้ำ เบ็ดเกี่ยวปากปลาทรมานฉันใดปลากินลูกแม็กตะปูก็คงทรมานมากกว่าฉันนั้น อีกทั้งสารเคมีที่ทำลายระบบนิเวศของแม่น้ำลำคลอง ส่งผลให้น้ำเน่าเสีย ทุกท่านคะ อ้างอิงรูปภาพจากเว็บไซต์ เอ็ม จี อาร์ Online เผยแพร่เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือในช่วงวันลอยกระทงในปีที่ผ่านมาของจังหวัดสุรินทร์พบปลาและเต่าลอยเสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าหัวใจยิ่งนัก ทุกท่านเห็นใช่ไหมคะว่าปัญหาเหล่านี้มิได้มีแค่ในเมืองหลวงเท่านั้น ในต่างจังหวัดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากวันลอยกระทงก็ยังประสบอยู่มาก และสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง แม้มนุษย์จะคิดค้นนวัตกรรมใด หรือมีงบประมาณมากเพียงไหนก็ไม่สามารถฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมให้กลับมาเหมือนเดิมได้ หยุดขอขมาแม่คงคาด้วยการฆ่าสิ่งมีชีวิตและสร้างพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ในทุกๆปีที่มีการจัดงานลอยกระทงสถานที่ทุกแห่งหนล้วนประดับไฟแสงสีอลังการ แต่ยังถือเป็นเรื่องดีเพราะงบประมาณเหล่านี้ใช้แล้วไม่หมดไป ยังสามารถเก็บวัสดุต่างๆ มาใช้ใหม่ได้ แต่งบประมาณในการเก็บกระทงที่ไม่ย่อยสลายนี่สิคะ ที่ใช้แล้วหมดไปและสิ้นเปลือง เพราะเงินสร้างงานสานสุขมนุษย์ เงินสร้างทุกข์บุกรุกธรรมชาติ ทุกท่านคะในงานเรามักจะเห็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในวันลอยกระทง งานเหล่านั้นล้วนใช้งบประมาณ หากเราลองพิจารณาดูแล้วในโครงการลอยกระทงขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งดังภาพนะคะ ข้อ สี่ ค่าจ้างเหมาทำความสะอาดสถานที่ และค่าทำความสะอาดบริเวณจัดงาน และบริเวณลอยกระทงเมื่องานแล้วเสร็จใช้งบ ห้าพัน บาท เหมือนน้อยใช่ไหมคะ แต่ข้อมูลจากกรมส่งเสริมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมี เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ แห่ง ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขเฉพาะค่าทำความสะอาดมีมากถึง สามสิบสองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งเป็นเงินที่เราเสียเปล่าไปทุกปี สิบ ปีก็ สามร้อยยี่สิบ ล้าน เป็นเม็ดเงินที่มหาศาลมากเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าถ้าทุกท่านเล็งเห็นเพียงเราหันมาลอยกระทงด้วยวัสดุธรรมชาติ เราจะมีเงินมากมาพัฒนาประเทศ และนำมาสร้างนวัตกรรมที่ฟื้นฟูธรรมชาติในส่วนอื่น หยุดใช้เงินแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ เพราะต้นเหตุเราแก้ไขได้
สวัสดีครับ จากที่ทีมของผมได้นำเสนอปัญหาของเทศกาลวันลอยกระทง ที่ทำให้เกิดขยะ เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และสิ้นเปลืองงบประมาณ ทั้งหมดนี้เพราะเราไม่ใช้วัสดุธรรมชาติในการทำกระทง และนี่เป็นเพราะแค่ปัญหาระยะสั้นนะครับ ปัญหาระยะยาวจะส่งผลเชิงระบบนิเวศ และสิ่งสำคัญ น้ำที่เป็นปัจจัยหลักของมนุษย์ หากปนเปื้อนสารเคมีจะส่งผลร้ายต่อชีวิตได้ ทุกท่านพร้อมหรือยังครับ ที่จะมาหยุดปัญหาเหล่านี้ เพียงแค่ทุกท่านเปลี่ยนวิถีชีวิตก็เปลี่ยนโลกได้ เลือกใช้วัสดุย่อยสลายง่าย และใช้หลัก สาม อาร์ Reduce Reuse Recycle ลดวัสดุใช้แต่วัสดุธรรมชาติ ลอยกระทงร่วมกัน หนึ่งกระทง หนึ่งครอบครัว และชุมชนนำกระทงธรรมชาติที่เก็บได้ไปแปรสภาพเป็นปุ๋ยหมัก เสริมสร้างรายได้เป็นเศรษฐกิจหมุนเวียน เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนโลก ชุมชนเราก็จะน่าอยู่มากขึ้น และสนุกกับเทศกาลวันลอยกระทง โดยไม่ต้องคำนึงว่าจะทำลายธรรมชาติ ลอยกระทงปีนี้สร้างสรรค์กระทงดีด้วยวัสดุธรรมชาติกันนะครับ สวัสดีครับ